อืมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ่น้อยน้องหญิงครับ เศร้าๆครับพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้มีหมอกครับ หมอกหนาเลย สดชื่นเหมือนเดิม แต่ว่า ลมบ่มีล่ะพี่น้อง ลมเงียบเริ่มเงียบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แล้วก็อากาศเย็นก็รู้สึกว่าสิลดลงนะครับ อุ่นขึ้นว่าซั่นเถาะ อากาศอุ่นขึ้นครับแล้วก็ เริ่มมีหมอกนะครับพี่น้อง นี่ โดกับผู้สาวเพิ่น พี่โด ไปโดเดินออกกำลังกายหน่อย บรรยากาศ เย็นๆครับพี่น้องสดชื่นสดชื่นเลย อืมเสียงนกเสียงกาครับตื่นเช้าๆมามาฟังเสียงนกเสียงกา วินวินวิน วินวินวิน โอ้ พี่อ้วนเราไปแล้วว้าน ตลาดสดครับ คือช่วงนี้บ่บ่ได้ใช้บริการเพิ่นครับเพราะว่า แม่น้อยเพิ่นกลับมา เช้า เพิ่นกลับมาดึกนะครับพี่น้องกลับมาฮอดตีสองกว่าจั่งซี้ เพิ่นก็นั่ง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่งคุยกันเล่น ฮอดตีสามตีสี่เพิ่นก็ ไปตลาดกันนะครับก็เลยบ่ค่อยได้ใช้บริการรถพุ่มพวง ปาดปลาพี่น้อง ปาดปลาขอน มันบ่ขอนดอกแนวนี้เบิ่งน้ำเนี่ย แบบนี้เขาบ่เอิ้นปลาขอนเลยครับ เพราะว่าน้ำมันหลาย เบิ่งปลาดิน แบบนี้ถ้าแม่นเราเอา ไอ้ปลาเข็งน้อยกับแหงบมาใส่มันสิถือกบบ่น้อมันสิมีกบบ่น้อแถวนี้ พวกสนมด็อกเตอร์สมพงษ์บอกมาบ่ ปูนป่า นะให้เบิ่งบรรยากาศน้ำ สระยามมื้อเช้า เห็นว่าพี่น้อง มันได้ฟีลขนาดไหนครับได้บรรยากาศได้อารมณ์แฮงเลย เนี่ย เห็นบ่ครับ เช้าๆแบบนี้พอได้กินกาแฟนะครับพี่น้อง วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับพี่น้อง ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะ มีงานแสดงอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ ก็เป็นอีกมือหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ บ้านครับ อีกหนึ่งวันที่ได้อยู่ใกล้บ้าน ก่อนที่มืออื่นวันที่ยี่สิบสองครับ สิได้มา ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภออุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษเอ้าพี่น้อง อีหยังละไตดึบๆดึบๆอยู่ในหนทางนะอีปูอีปู อีปูอพยพ โด อีปูโด บรรยากาศครับ ทีมงานรถตู้ก็พักผ่อนนอนหลับกัน โด ปูใหญ่โด โดโดปูใหญ่ เอาเอาเอาหนีบดังหนีบดัง <laughs> ปูมันคือบ่หนีบหมาเนาะ หมาดมดมมันก็บ่หนีบแต่ว่าเฮาไปไก่มันมัน นั่นเบิ่งนี่ โอ้โอ้โอ้ดังขาดดังขาดดังขาด <laughs> โตแบบนี้นี่จีกินกินไอ้เนื้อ เนื้อใน ในกล้ามมันนะพี่น้อง พอพอพอโดพอ อย่าเห็นมันโด อย่าเห็นมันอย่าเห็นมัน เออเบิ่ง โด โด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  โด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  ปลาขอนงานนั่นก็ฮะขอนหมดแล้วพี่น้อง เมื่อวานแม่แก้มก็จับหมดแล้ว อืม อีตะเวนกำลังขึ้นครับ บรรยากาศเช้าๆ ด้านหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หมอก หนาๆมื้อนี้ เขาเริ่มเป็นธงเป็นเดินไปแล้วครับ แป้นไปแล้ว เดี๋ยวสวยๆออกจักหน่อยไอ้ ก็สิได้นำน้องๆออก สู่ อิสรภาพ ท้องไร่ท้องนา ออกไปผูกนะครับพี่น้องออกให้เพิ่นไป หลังจากที่บ่ได้ออกมาเป็นเวลาห้าเดือนหกเดือน อ่ะสำหรับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ผลงานก่อนลำล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งกะ ยอดวิวตอนนี้ก็อยู่ที่ สองล้านหก แม่นบ่พี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ กับหนึ่งมาแรง เพลงมาแรงอันดับหนึ่งเนาะครับเนาะกะ อบอุ่นครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ให้การสนับสนุน ความฮักความแพงของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กะ ที่มีให้กับครอบครัวน้องก็เป็นเรื่องที่น่า ยินดีนำเนาะครับพี่น้องกะฝากช่องไม้ประวันนำเด้อพี่น้อง ป๋ามกคนหากินหมานครับยังสร้างรายได้บ่ทันได้ครับเพราะว่าเงื่อนไขยังบ่ถึง ตอนนี้คนติดตามครบแล้วครับ สามพัน กว่าแต่ว่าชั่วโมงการรับชมยังบ่ถึงเนาะครับเนาะ ก็ยังรอ ว่ารอบนี้สิสามารถเปิดสร้างรายได้ได้บ่นะครับเพราะว่าเฮาใช้บัญชีของ แฟนประวันนะครับในการสร้างช่อง ถ้าสามารถเปิดสร้างรายได้ผ่านก็โอเคครับก็มีหลายคนว่า แม่เปิดสร้างรายได้บ่ได้ก็บ่าวโทนก็เอาเงินให้แม่ บ่าวโทนให้แม่ทุกเดือนครับ หลังจากที่แต่ก่อนคือเฮ็ดงาน บืนล้มบืนตาย เงินเดือนส้นเดือนเดือนส้นเดือนบ่ได้ ป้อนใส่มือแม่จักเทื่อพอได้มาอยู่ หม้องนี้ได้มาอยู่จุดนี้เงินเฮาออกแต่ละเดือนเฮาสามารถที่สิป้อนใส่มือเพิ่นได้นะครับพี่น้อง สามารถที่สิหยิบยื่นใส่มือเพิ่นได้สามารถที่สิช่วยเหลือคนที่ลำบากได้เฮาก็ มีความภาคภูมิใจ สามารถที่สิ เฮ็ดให้คน ตกทุกข์ได้ยากมืนตาอ้าปากได้เฮาก็ดีใจครับ แล้วก็ได้ป้อนเงินใส่มือแม่ จากที่บ่เคยได้ป้อน ก็ได้ป้อนทุกเดือนมันก็เฮ็ดให้รู้สึกภาคภูมิใจครับ ขอบคุณความฮักความแพงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เขามารับชมคลิปวิดีโอให้บ่าวโทนแล้วก็รับชมโฆษณา เขามากดคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้อง ช่องใหม่ของประวันครับป๋ามก คนหากินหมานครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ